วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2565 ครับ เราอยู่กันในศึกการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพที่ประเทศกาตาร์ปี 2022 ระหว่างโมร็อกโกครับจะแข่งขันกับโปรตุเกสนี่คือฟุตบอลรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ เราจะตามหาว่าใครจะเป็น 4 ทีมที่จะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ เอาละฮะ วันนี้พวกเขาจะพบกันเวลา 4 ทุ่มตรง เราไปดู Head to Head ฮะ เจอกัน 2 เกมล่าสุดนะครับฟุตบอลโลกเมื่อ 4 ปีที่แล้วโปรตุเกสทำได้แค่เพียงเฉือนโมร็อกโก 1-0 ฟุตบอลโลกนะครับปี 1986 โมร็อกโกถล่มโปรตุเกสไป 3-1 มาดูกันที่ผลงานในรอบ group stage ครับโมร็อกโกเกมแรกเสมอกับโครเอเชีย 0-0 เจอกับเบลเยียมครับพวกเขาชนะได้ 2-0 แล้วก็เฉือนแคนาดา 2-1 นัดล่าสุดครับพวกเขาเสมอกับสเปน 0-0 ก่อนที่จะเอาชนะในช่วงการดวลจุดโทษครับ มาดูกันที่ในส่วนของโปรตุเกสครับ 4 เกมในรอบ group stage แล้วก็ 1 เกม3 เกมในรอบ group stage กับ 1 เกมในรอบ 16 นะครับสองนัดแรกพวกเขาชนะกาน่า 3-2 เอาชนะอุรุกวัย 2-0 แล้วก็แพ้เกาหลีใต้ 2-1 ก่อนที่จะถล่มสวิตเซอร์แลนด์ 6-1 ในรอบ 16 ทีมครับ มาดูกันที่ในเรื่องของแผนการเล่นรายชื่อตัวผู้เล่นกันบ้างครับว่าคืนนี้ใครจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันบ้าง ในฝั่งของโปรตุเกสจะไม่มีนูโน่เมนเดสนะครับกับดานิโลเปเรล่าส่วนในฝั่งของโมร็อกโกจะขาดตัวเก่งอย่างเนเยสนะครับเอกาดไป มาดูที่ระบบครับในฝั่งของโมร็อกโกมาในแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นโบโนนะครับเซนเตอร์ฮาฟมีซาอิดยิงคู่กับยามิสนะครับทางซ้ายมีมาซารูนะครับทางขวามีฮากิมี่ตรงกลางเป็นอามาล่าครับอารัมบัตแล้วก็อูนาฮีนะครับส่วน3ลูกเหมือนเดิมครับบูฟาวฮาคิมซีเยกแล้วก็เอนเนสลีในฝั่งของโปรตุเกสครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นกอสตาเซนเตอร์ฮาฟมีเปเป้เล่นร่วมกับดิอาร์ตครับทางขวาเป็นดาวโรทางซ้ายมีกูเรโรตรงกลาง 3 ตัวครับมีโอตาวิโอนะครับจะได้บัญชาเกมคู่กับเบอร์โนซินวาและกลางรับเป็นคาวันโย3แนวรุกวันนี้นะครับ พวกเขาจะใช้บูโน่เฟรนันเดสเล่นทางขวาครับทางซ้ายเป็นชาฟิลิกและกองหน้าตรงกลางเจ้าหนูวัย 21 ปีครับอย่างกอนซาโล รามอสที่ต้องบอกว่ากดแฮตทริกนะครับในเกมที่พบกับสวิตเซอร์แลนด์เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนบอลทั่วโลกเลยครับเอาละฮะเรามาดูกันที่ performance team ครับแน่นอนว่าโปรตุเกสค่อนข้างที่จะดูดีกว่านิดนึงนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นชื่อชั้นและก็ระบบทีมส่วนในฝั่งของโมร็อกโกต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทีมที่ ถามว่าพลิกโผไหมในการเข้ารอบ 8สำหรับผมถือว่าไม่พลิกโผนะจากฟอร์มการเล่นในรอบ group stage และการสู้กับสเปนได้สนุกเนี่ยทำให้พวกเขามาอยู่จุดนี้ได้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับเรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตู ในฝั่งของโปรตุเกสผมมองว่าวันนี้คอสตานะครับอยู่ในฟอร์มกลางๆ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับในฝั่งของบูโนแล้วเนี่ยผมมองว่าวันนี้ผู้รักษาประตูโมร็อกโกดูดีกว่า ทั้งในเรื่องของฟอร์มการเล่นและก็ความมั่นใจครับมาดูที่แนวรับนี่คือจุดอ่อนของโมร็อกโกครับการที่พวกเขาไม่มีนายเยฟส์นะครับเอกาดออก ที่เราบอกว่ามีปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยจะมีซาอิดเล่นร่วมกับยามิกถามว่ายามิกดีไหมไม่ได้ดีถึงขั้นที่ผมพอจะไว้ใจแต่ก็ยังเชื่อว่าซาอิดน่าจะเป็นเดอะแบกในเกมนี้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่มองแล้วมันรู้สึกว้าวนั่นคือวิงแบ็กสองฝั่งของโมร็อกโกครับมาซารูกับฮาคิมี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆกับเกมริมเส้นพวกเขาเล่นได้ตามแผนตลอด 4 เกมที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมรับวินัยในเรื่องของการตัดเกมรุกของทั้งคู่ของคู่แข่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับเรตติ้ง 6.96 กับ 7.47 ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับที่กองหลังจะได้คะแนนเยอะแบบนี้ ส่วนในฝั่งของโปรตุเกสวันนี้นะครับเหมือนเดิมผมมองว่าประสบการณ์ของเปเป้จะช่วยให้แนวรับของโปรตุเกส ดูแกร่งขึ้นมาทันทีทันตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการตัดเกมรุกคู่แข่งนะครับมีเปเป้อยู่เนี่ยแน่นอนว่าการเข้าบอลแบบถึงลูกถึงคนการเข้าหนักทำให้กองหน้า บางคนเนี่ยไม่กล้าเล่นเพราะว่ากลัวที่จะเจ็บแต่เปเป้เนี่ยพร้อมที่จะเสียใบเหลืองเพื่อตัดตัวรุกนี่คือสิ่งที่เปเป้สไตล์ครับเล่นมาตั้งแต่สมัยอยู่กับเรอัลมาดริดอยู่แล้วนะครับโอเคมาดูที่ดีอาร์ตครับผลงานที่ผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่เข้าตาสักเท่าไหร่ในปีนี้แต่ก็ถือว่าเจ้าตัวก็สอบผ่านในตลอดทุกๆเกมที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้ถือว่า ดีเท่ากับเปเป้ส่วนวิงแบ็กพอกันเลยครับวิงแบ็กต้องบอกว่าดาวโร่นะครับของแมนยูไนเต็ดเนี่ยถือว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาได้เยอะมากๆถึงขั้นที่บรูโน่แฟร์นันด์ออกมาชมเลยว่าโอ้โหแบบเล่นได้ขนาดนี้ก็ต้องชมรุ่นน้องแล้วนะครับว่าถือว่าทำงานได้ดีมากในฝั่งซ้ายก็มีกูเรโร่ที่เรตติ้ง 7.2 ถือว่าทำได้ดีนี่ก็เด่นเหมือนกันครับดาโร่กับกูเรโร่คล้ายๆกันเลยนะครับเล่นคล้ายๆกับมาซารูแล้วก็คิมิคือตัดเกมเล่นของคู่แข่งได้หมดเลยครับแล้วก็เติมเกมรุกได้อย่างอิสระทีนี้ครับการที่วิงแบ็กทั้งสองทีมจะเติมเกมรุกได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบอลกลางสนามตรงกลางครับเรามาดูในฝั่งของ โปรตุเกสก่อนในรายของคาร์บันโยไม่ได้แย่ครับแต่ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของฟอร์มการเล่นผมมองว่าอยู่ในเกณฑ์กลางคนที่โดดเด่นกลายเป็นโอตาวิโอครับที่บอกว่าทำผลงานได้ดีเหลือเกินยกระดับเกมรุกนะครับสร้างสรรค์เกมรุกตรงกลางสนาม control บอลเล่นร่วมกับเบอร์โนซินวาคือต้องบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้เบอร์โนซินวาอาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ก็ โปรตุเกสก็ขาดไม่ได้นะครับในเรื่องของตัวที่จะพักบอลตัวเซตจังหวะนะครับตัว ดึงตัวผู้เล่นตัวประกบต้องบอกว่า2คนนี้ทำได้ดีมากๆในเรื่องเกมกลางสนามผมมองว่าวันนี้นะครับมิดฟิลด์ของโปรตุเกสถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งมาดูในฝั่งของโมร็อกโกครับตรงข้ามกันเลยผมมองว่าอามาล่ายังอยู่ในฟอร์มที่ ไม่ได้ดีที่สุดของเจ้าตัวแล้วก็มองว่ากลายเป็นโอนาฮีที่แบกในเรื่องของการเซตจังหวะกลางสนามการเล่นร่วมกับโบฟาวเล่นร่วมกับฮากิมซีเยกกลายเป็นว่าโอนาฮีมี Impact และก็สร้างโอกาสได้เยอะกว่าโดยที่อามาล่าไม่ได้แบ่งเบา เขาเรียกว่าหน้าที่ตรงนี้ไปเลยนะครับในฝั่งของอาราบัตเล่นดีผมมองว่าอาราบัตเป็นหนึ่งคนที่โมร็อกโก ค่อนข้างที่จะ ติวแท็กติกมาดีครับคือเกมที่แล้วเนี่ยใครที่ดูสเปนต้องบอกว่าปกติสเปนตรงกลางเนี่ย จะดูเหนือกว่าคู่ต่อสู้การเล่นบอลเท้าสู่เท้าการเล่นจังหวะชิ่ง 1-2 ให้แล้วไปให้แล้วไปกลายเป็นว่าพอเจออาราบัตตัดเกมพอเจออาราบัตประกบแบบ man to man แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า นักเตะสเปนเล่นยากนะครับบุสเกตออกบอลช้ากว่าเดิมเกมตรงกลางสร้างสรรค์จังหวะไม่ค่อยได้ทำให้เกมวันนั้นสเปนดูอึดอัด มากพอสมควรในการเจอกับโมร็อกโกนะครับดังนั้นเกมตรงกลางวันนี้ มีดีคนละแบบนะครับโปรตุเกสมีดีในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกส่วนโมร็อกโกเรื่องของเกมรับกลายเป็นว่าโมร็อกโกเหมือนมีหลัง5ตัวเพราะว่ากว่าจะมาถึงซาอิดแล้วก็ยามิดในคืนนี้ผมมองว่าจะต้องผ่านด่านอารัมบัตไปก่อนนี่คือสิ่งที่โปรตุเกสจะต้องแก้ในจุดนี้ครับเพราะว่าพวกเขาน่าจะดูเทปการแข่งขันในวันที่สเปนแข่งกับโมร็อกโกรวมถึงเกมที่เบลเยียมแพ้โมร็อกโกมาแล้วการรับมือกับทีมที่มีความเร็วแล้วก็ skill play เยอะเนี่ยโมร็อกโกทำให้ดีมาตลอดในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเอาละฮะมาที่กันส่วนสุดวัดกันที่ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของเกมรุกผมยกให้กับโปรตุเกสดูเหนือกว่าแทบจะทุกตำแหน่งนะอันนี้ต้องมองแบบนั้นก่อนว่า ความหลากหลายของโปรตุเกสทั้งบรูโน่แฟร์นันด์นะครับจะเล่นเป็นตัวรุกทางขวา แล้วจ่ายบอลให้รามอสวิ่งแข่งกับกองหลังก็ทำได้วันนี้จะได้เห็นอาจจะได้เห็นบรูโน่เป็นตัวหลอกคล้ายๆกับอังกฤษที่มีแฮร์รี่เคนผมมองอย่างนั้นวันนี้ชาวฟิลิกจะได้ใช้ความเร็วโจมตีแนวรับยามิดแน่นอนคือรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟของโมร็อกโกไม่ใช่ตัวหลักแล้วนี่คือจุดอ่อนเลยครับกลายเป็นว่าพอตัวไม่ครบโปรตุเกสมีโอกาสเจาะตรงนั้นและถามว่าความเร็วของรามอสเนี่ยมันมีผลไหมมันมีผลคือเกมที่แล้วใครดูเนี่ยคิดว่า สวิตเซอร์แลนด์จะเอาอยู่แต่เอาไม่อยู่ครับพอเจอรามอสเข้าไปที่มีความเร็วสดกว่าไวกว่าแล้วได้บอลดีๆจากโอตาวิโอได้บอลดีจากบริซินวากลายเป็นว่ารามอสเล่นได้สบายมากขึ้นครับนี่ยังไม่รวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันด์ที่คอยคุมจังหวะเกม ดังนั้นวันนี้ผมมองว่าแนวรุกของโปรตุเกสดีกว่าถ้าเทียบกับในฝั่งของโมร็อกโกไม่ใช่ว่าเอเนสลี่หน้าตรงกลางของโมร็อกโกไม่ดีดีครับแต่ว่า บางจังหวะผมมองว่าวันนี้เกมตรงกลางของโมร็อกโกอาจจะดูเป็นรองไงทำให้บอลมันน่าจะมาไม่ถึงเอเนสลี่เท่าไหร่แล้วงั้นโดนเปเป้ประกบแบบ ตัวต่อตัวอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเหลือเกินที่จะเล่นไม่ออกส่วนบังคิมหรือว่าฮาคิมซีเยก โอเคว่าพื้นที่ของเจ้าตัวนี้เยอะขึ้นเพราะว่าพื้นที่จะได้ดวลกับทั้งเบอร์โนซินวาได้เจอกับดีอาร์ตผมมองว่า2คนนี้น่าจะเหนื่อยในการประกบฮาคิมซีเยก และส่วนในฝั่งของบูฟอร์ผมมองว่าวันนี้ ต้องดวลกับดาวโรโอตาวิโอเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันครับคือเอาง่ายๆว่าแผนจัด 4-3-3 ก็จริงแต่น่าจะเป็น 4-3-3 ในรูปแบบที่โมร็อกโกเนี่ยรับแล้วโต้มากกว่าที่จะเปิดแลก เพราะ2เกมที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นเลยว่า โมร็อกโกจัด 4-3-3 ก็จริงครับแต่เป็นบอลรับแล้วโต้กลับด้วยความเร็วโดยมีบูฟาวกับคามิซิยักเป็นตัวเล่นเกมรุกแล้วใช้เอเนสลีเป็นตัว tap in นี่คือสิ่งที่โมร็อกโกทำแล้วทำได้ดีมาตลอดดังนั้นเกมวันนี้ตรงกลางถ้าโปรตุเกสดีกว่า ก็ได้เปรียบเพราะกองหน้าพร้อมที่จะจบสกอร์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้า striker อย่างรามอสนะครับศูนย์หน้าจำเป็นเฟอร์นันเดสหรือว่าชาฟิลิกที่ต้องบอกว่าจัดมา4-3-3 แล้วก็ยังคงน่ากลัวเหมือนเดิม วันนี้ความน่าเป็นห่วงของโปรตุเกสผมมองว่าแค่เรื่องเดียวนะ จุดของดีอาร์ตนะครับกับเบอร์โนซินวาแล้วก็คาวันโยพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ โปรตุเกสเหนื่อย ส่วนในฝั่งของ โมร็อกโกผมมองว่า อามาล่านะครับกับยามิส จะเป็นจุดอ่อนของโมร็อกโกคือเรียกว่า ค่อนข้างที่จะ weakness เหมือนกันในเรื่องของเกมรับทั้งคู่เลยผมมองว่าน่าจะ เป็นจุดที่ทำให้โปรตุเกสโจมตีได้ รูปเกมวันนี้น่าจะออกมาเป็นฝั่งโปรตุเกส บุก น่าจะเยอะกว่าประมาณ 60-40% แต่ผมก็มองว่า โมร็อกโกมันเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นครับแล้วก็โต้กลับได้ค่อนข้างน่ากลัวคือถ้าวันนี้บังคิมมันได้โชว์หรือว่าเอเนสลีมันได้เล่นบอลเนี่ยกองหลังอย่างเปเป้ดีอาร์ตเหนื่อยเหมือนกันดังนั้นคือมันสูสีเหมือนกันมีจุดอ่อนจุดแข็งคนละแบบมีข้อดีข้อเสียคนละแบบ ผมมองว่าเกมมันสูสีมากๆน่าจะไปวัดกันที่ถึงขั้น อาจจะถึงต่อเวลาแต่ถ้าจะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะผมคิดว่าฝรั่งโปรตุเกสนะครับพูดผิดโปรตุเกสคงอาจจะเบียดแต่ถ้าอาจจะเบียดแล้วต้องลุ้นเหนื่อยเนี่ยผมว่าเราอยู่รองมันยังพอได้ลุ้นครับกับเรทราคาครึ่งควบลูก ผมมองว่าโปรตุเกสชนะไม่ขาดและก็มีโอกาสที่จะเสมอ1-1ด้วยซ้ำราคาเปิดมาครึ่งควบลูก-5ถ้าเราวิเคราะห์ราคาสูงต่ำเปิดมา2ลูกของลูกครึ่ง-10แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพี่เว็บเองก็มองว่าวันนี้คู่นี้อาจจะจบที่ 1011 ก็เลยมาเท่านี้แล้วก็มองว่าอาจจะไม่มีการชนะแบบขาดลอยครับราคาถึงเป็นเช่นนี้นะแล้วก็ต่อโปรตุเกสได้-5ได้เต็มเนี่ยมันก็น่าคิดเหมือนกัน แน่นอนว่าทั้งโลกกระแสตอนนี้นะครับ คงจะชี้เป้าไปที่โปรตุเกสแต่ผมเชื่อว่ามามืดอย่างโมร็อกโกวันนี้พวกเขามีดีพอนะครับมีดีพอที่จะยันเสมอโปรตุเกสในเวลา 90 นาทีถ้าไม่โดนเร็วนะครับย้ำว่าถ้าโมร็อกโกไม่เสียประตูเร็วหรือว่าครึ่งแรกเนี่ยเสมอได้เนี่ย ครึ่งหลังโปรตุเกสจะเหนื่อยครับแล้วรอดูเลยว่าวันนี้ทีเด็ดจากบังคิมเนี่ยจะ สร้างแผลสร้างบาดแผลให้กับโปรตุเกสได้เยอะขนาดไหนแต่ถ้าโปรตุเกสได้ประตูเร็วอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะแต่ผมยังไงก็เชื่อว่าโมร็อกโกน่าจะเป็นม้ามืดในการที่จะ สู้กับโปรตุเกสค่ำคืนนี้ได้อย่างสนุกตลอด 90 นาทีนะครับโอเคครับถ้าวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์ไม่ตรงใจใครหรือว่าเอ็นเอียงทางฝ่ายใดฝั่งหนึ่งก็ต้องกราบขออภัยด้วยผมรู้สึกว่า มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ พอที่จะชี้แนะแนวทางแนะนำได้ ดังนั้นถ้าความเห็นตรงกันนะครับ ทุกท่านก็แทงตามผมไปเลยแต่ถ้าเห็นแย้งนะครับ มองเห็นตรงข้ามก็แทงสวนนะครับโปรดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อย่างสุภาพชนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าขอให้ทุกท่านที่แทงโมร็อกโกโชคดีเฮงรวยครับ เต็มที่วันนี้เราจะเอาหูไปแลกหัวหมูครับเอาละฮะขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย ไว้เจอกันใหม่ในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ ใครจะผ่านเข้าไปบ้างคืนนี้เรารู้กันแน่นอนนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ แล้วก็รวยๆครับ